จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย Toyota WGP1 Waterjet Pro Tour Thailand 2024 ที่หาดแหลมเจริญจังหวัดระยองครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามครับที่ขุนพลเจ็ตสกีไทยเนี่ยต้องเจอกับคลื่นลมแรงนะครับ ก็เป็นสนามที่ถือว่าแข่งกันยากครับ แล้วก็ในวันปิดการแข่งขันนะครับ ก็มีนายวิชิตศรีชลานายกเทศมนตรีนครระยองครับ เป็นประธานในพิธีปิดแล้วก็มอบรางวัลด้วยครับ ในส่วนของการแข่งขันครับ รุ่นที่หลายๆคนเนี่ยลุ้นกันมากก็คือรุ่นเรือยืนอาชีพแต่งเครื่องยนต์ GP นะครับ หรือว่าโปรแอมสกีกลางปีครับก็นักแข่งไทยหลายๆคนครับ ต่างก็มุ่งมั่นจะเป็นแชมป์ในสนามนี้ให้ได้ หลังจากสนามที่แล้วนั้นเป็นมุสตามินนักแข่งกัมพูชาที่คว้าแชมป์ไปครองครับ หลังจากโมโตแรกนะครับที่แข่งกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม เข้าสู่โมโต 2 เนี่ยถือว่าสนุกสูสีขึ้นมาอีกครับ เมื่อธนวิทย์โมลีครับพลิกจากอันดับ 2 ในโมโตแรกมาเข้าที่ 1 แล้วก็ทางอานนท์หงกลางที่ 1 จากโมโตแรกนะครับมาเข้าอันดับ 2 ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีคะแนนเท่ากันครับ แล้วก็ต้องไปชิงดำกันในโมโตสุดท้าย เกมในโมโตสุดท้ายครับอานนท์หงกลางนั้นออกตัวได้ดีกว่าธนวิทย์นะครับคู่แข่ง ก็เลยนำแล้วก็นำโด่งจนเข้าเส้นชัยเลย ธนวิทย์นั้นออกไม่ดีครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไล่คู่แข่งจนมาเข้าที่ 2 แต่ก็ถือว่าไม่ทันครับ จบการแข่งขันทั้ง 3 โมโตครับ อานนท์คว้าแชมป์ไปนะครับ มี 173 คะแนน รองแชมป์ธนวิทย์โบลีครับ 161 คะแนน อันดับ 3 ธนวินโมลี 144 คะแนน ขณะที่รุ่นเจ็ตสกีที่แรงและเร็วที่สุดในโลกครับ เจ็ตสกีนั่งอาชีพแต่งเครื่องยนต์ GP Pro-Am Runabout GP ครับ สุภักดิ์สิทธุระครับ ถือว่าคืนฟอร์มเลยทีเดียว หลังจากโมโตแรกนั้น เรือเสียนะครับ แล้วก็ทำให้เสียคะแนนไปเยอะทีเดียว ในโมโต 2 และ 3 ครับ สุภักดิ์กวาดอันดับ 1 ได้ทั้ง 2 โมโตนะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงแชมป์ครับ เนื่องจากเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์นั้น ถือว่าทำผลงานมาตรฐานดีกว่านะครับ เข้าที่ 2 ได้อีกทั้ง 2 โมโต จึงเป็นเพิ่มพลครับที่คว้าแชมป์ไปนะครับ 166 คะแนนครับ รองแชมป์เป็นสุภักดิ์ครับ 147 คะแนน และอันดับ 3 ธีระเศรษฐุระ 129 คะแนน รุ่นเรือนั่งแต่งเครื่องยนต์สปอร์ต GP ครับ รุ่นนี้ก็เป็นการลุ้นกันของกิรติกรผิวงามนะครับ กับทพัทรวัฒน์โจสันนุสน ก็เป็นกิรติกรผิวงามครับ ตอนนี้ชักจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะครับ เนื่องจากฟอร์มเหมือนระดับโปรเลยนะครับ สนามแรกนี่ได้แชมป์มาถือว่าเซอร์ไพรส์แต่สนามนี้เนี่ยมาแรงกว่าเดิมครับ กวาดอันดับ 1 ได้ทั้ง 3 โมโตครับ เก็บ 180 คะแนนคว้าแชมป์เป็นสนามที่ 2 ติดต่อกัน รองแชมป์ธวัฒน์ธนวัฒน์ 154 คะแนน และอันดับ 3 สหรัฐงามสมมิตร 121 คะแนน อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นโปรนะครับที่ถือว่าเป็นคลาส A ก็คือ รุ่นเรือนั่งอาชีพ 1,100 ซีซีแต่งเครื่องยนต์ Pro Am Runabout 1,100 Open ครับ ก็เป็นการสู้กันของสุภทัศน์ฟูตระกูลแล้วก็กสิดิตธีรประทีปครับ มีดีกรีทั้งคู่นะครับกสิดิตนั้นเป็นแชมป์มาในสนามแรก แล้วก็สุภทัศน์นั้นเป็นแชมป์ประเทศไทยมา 3 สมัยติดต่อกันแล้วครับ ก็มาวัดกันถึงโมโต 3 เลยนะครับ หลังจากที่จบ 2 โมโตแรกเนี่ยเก็บไป 113 คะแนนเท่ากันครับ จากการเข้าที่ 1 กันคนละโมโต เรียกได้ว่าโมโต 3 เนี่ยใครเข้าอันดับดีกว่าก็จะคว้าแชมป์ไปเลยครับ แล้วก็เป็นกสิดิตครับที่น่าจะดีนะครับ น่าจะทำได้ดีกว่า ออกตัวนำไปตั้งไกลครับ แล้วก็สุดท้ายในช่วงของครึ่งหลังของการแข่งขันครับ ดันไปเรือเสียนะครับ ก็เลยพลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายครับ สุภทัศน์ก็แซงเข้าที่ 1 ครับ คว้าแชมป์ไป 173 คะแนน รองแชมป์กสิดิต 152 คะแนน และอันดับ 3 นะครับ เป็นรูอี้บูอิซานจากฟิลิปปินส์ครับ 149 คะแนน การแข่งขันสนามนี้ครับ ร่วมสนับสนุนโดย Toyota Motor Thailand การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Yamaha สยามวอเตอร์คราฟต์เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ 2W Karting WGP1 Waterjet World Grand Prix สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย จังหวัดระยอง เทศบาลนครระยอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 1 จังหวัดระยอง และสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยอง แฟนเจ็ตสกีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะครับ ก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันทางเว็บไซต์ jetskiprotour.com นะครับ แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ Jetski Pro Tour เช่นกันครับ